สวัสดีค่ะ สมาชิกกลุ่มเรารักเลขทุกๆท่านนะคะ วันนี้นะคะตรงกับวันอาทิตย์ที่ 18 กุมภาพันธ์ 2567 นะคะสีมงคลวันนี้จะมีสีเขียว สีม่วง และสีดำ สำหรับไพ่เสี่ย <coughs> งทายประจำวันนี้นะคะ ได้ไพ่หมายเลข0หมายเลข10นะคะคือไพ่ Wheel of Fortune หรือไพ่กงล้อนะคะ กับไพ่หมายเลข 11นะไพ่ Justice นะคะ ดังนั้นวันนี้เลขเด่นหน้าไพ่จะมีเลขดังนี้นะคะ 106259 106259 เป็นเลขเด่นหน้าไพ่ประจำวันนี้ค่ะ สำหรับท่านที่เกิดในวันอาทิตย์นะคะดาวหนึ่งคือดาวอาทิตย์กำลัง 6 วันนี้คนวันอาทิตย์ได้ไพ่เสียงทายหมายเลข0นะคะก็คือไพ่ The Fool กับไพ่หมายเลข 12 ค่ะ คือไพ่ Hangman ดังนั้นวันนี้สื่อของคนวันอาทิตย์มาจากเด็กเล็กๆ หรือถ้าใครมีกุมารใครมีตาไข่ธูปตาไข่เลขกุมารเป็นสื่อด้วยนะคะ เสริมดวงคนวันอาทิตย์ทำบุญกับโรงพยาบาลเด็กนะบ้านพักเด็กอ่อนเลขสลิป4ตัวท้ายเงินโอนทำบุญก็อาจเป็นสื่อให้กับคุณสำหรับเลขเด่นหน้าไพ่ของคนวันอาทิตย์ 01285 01285 เป็นเลขเด่นหน้าไพ่ของคนวันอาทิตย์ในวันนี้ขอให้โชคดีนะคะ ต่อไปค่ะท่านที่เกิดในวันจันทร์ ดาว2คือดาวจันทร์นะคะกำลัง 15 วันนี้คนวันจันทร์ได้ไพ่เสียงทายหมายเลข2นะราชินีพระจันทร์ กับไพ่หมายเลข 13 คือไพ่เดทดังนั้นวันนี้นะสื่อของคนวันจันทร์ มาจากอายุของคนเจ็บคนป่วยคนเสียชีวิต เลขที่ห้องเลขที่เตียง เลขรถเข็นศพเลขฝาโลงนะคะ เสริมดวงของคนวันจันทร์ทำบุญลงศพทำบุญผ้าห่อศพนะทำบุญกับมูลนิธิร่วมกตัญญูหรือปอเต็กตึงก็ได้ เลขสลิป4ตัวท้ายเงินโอนทำบุญก็อาจเป็นสื่อให้กับคุณสำหรับเลขเด่นหน้าไพ่คนวันจันทร์ 21308 21308 เป็นเลขเด่นหน้าไพ่คนวันจันทร์ในวันนี้ขอให้โชคดีนะคะ ท่านที่เกิดในวันอังคารนะคะดาว3คือดาวอังคารนะคะกำลัง8นะวันนี้คนวันอังคารได้ไพ่ หมายเลข9นะไพ่ฤาษีหรือไพ่เจ้าที่เจ้าทางกับไพ่หมายเลข15คือไพ่เดวิลนะคะหรือพระราหู ดังนั้นวันนี้สื่อของคนวันอังคารมาจากเลขที่บ้านที่คุณนอนเมื่อคืนนี้ นะก่อนใช้เลขที่บ้านทำบุญอุทิศบุญให้เจ้าที่เจ้าทางท่านก่อนนะคะและนอกจากนี้นะคะ หากมี คนพิการหรือคนตาบอด หรือถ้าจะเสริมดวงก็ทำบุญกับมูลนิธิคนพิการคนตาบอดเลขสลิป4ตัวท้ายเงินโอนทำบุญก็เป็นสื่อค่ะหรือถ้าใครมีบูชาพระราหูเลขล็อตเลขเหรียญเลขเซมซีจากพระราหูก็อาจเป็นสื่อให้กับคนวันอังคาร เลขเด่นหน้าไพ่คนวันอังคารในวันนี้คือ 91582 91582 เป็นเลขเด่นหน้าไพ่ของคนวันอังคารในวันนี้ขอให้โชคดีนะคะ ต่อไปค่ะท่านที่เกิดในวันพุธกลางวันนะคะดาว4คือดาวพุธกลางวันนะคะกำลัง 17 วันนี้คนพุธกลางวันได้ไพ่เสี่ยงทายหมายเลข7นะคะไพ่ Chariot นะคะกับไพ่หมายเลข16คือไพ่ Tower ดังนั้นวันนี้สื่อของคนวันพุธกลางวันมาจากทะเบียนรถรถที่นั่งวันนี้หรือรถที่เข้าซ่อมหรือคันที่ถูกเฉี่ยวชนโดยเฉพาะคันที่เป็นชื่อคุณนี้จะเด่นมากๆเลยเสริมดวงคนวันพุธกลางวันทำบุญลงศพทำบุญผ้าห่อศพหรือทำบุญกับ วัดและร่วมบุญสร้างทางเข้าวัดสร้างสะพานนะคะเลขสลิป4ตัวท้ายเงินโอนทำบุญก็อาจเป็นสื่อให้กับคุณสำหรับเลขเด่นหน้าไพ่คนพุธกลางวัน71638 71638เป็นเลขเด่นหน้าไพ่ของคุณพุธกลางวันในวันนี้ขอให้โชคดีนะคะ ต่อไปค่ะท่านที่เกิดในวันพุธกลางคืนนะคะดาว8คือดาวพุธกลางคืนกำลัง12วันนี้คนพุธกลางคืนได้ไพ่หมายเลข1นะไพ่ Magician กับไพ่หมายเลข21นะคะคือไพ่ The World ดังนั้นวันนี้สื่อของคนพุธกลางคืนมาจาก2ตัวท้าย2ตัวท้ายเบอร์โทรศัพท์ที่คุณใช้ติดต่องานเป็นประจำและเลขจากคนท้องอยู่ใกล้คนท้องตามเลขถามเลขกับคนท้องนะคะหรือถ้าคุณตั้งท้องอยู่อายุของคุณก็อาจเป็นสื่อให้กับคุณด้วยค่ะสำหรับการเสริมดวงของคนพุธกลางคืนนะคะทำบุญกับมูลนิธิแม่และเด็กหรือโรงพยาบาลเด็กเลขสลิป4ตัวท้ายเงินโอนทำบุญก็อาจเป็นสื่อด้วยค่ะสำหรับเลขเด่นหน้าไพ่คนพุธกลางคืน21074 21074เป็นเลขเด่นหน้าไพ่ของคนพุธกลางคืนในวันนี้ขอให้โชคดีนะคะ ต่อไปค่ะท่านที่เกิดในวันพฤหัสนะคะดาว5คือดาวพฤหัสนะคะกำลัง19วันนี้คนวันพฤหัสได้ไพ่เสี่ยงทายหมายเลข18นะคะกับไพ่หมายเลข19นะคะไพ่ The Moon กับไพ่ The Sun ดังนั้นวันนี้สื่อของคนวันพฤหัสมาจากความฝันนะเมื่อคืนฝันอะไรคุณจะฝันแม่นนะคะ แล้วก็เลขจากเด็กเล็กๆนะอายุ2ขวบ3ขวบที่กำลังพูดกำลังซนถามเลขจากเขาหรือเขาหยิบเลขให้ก็ได้เสริมดวงคนวันพฤหัสนะคะถ้าฝันถึง คนที่เสียชีวิตไปแล้วฝันถึงน้องหมาน้องแมวที่เราเคยเลี้ยงนะคะก็ทำบุญอุทิศให้กับเขาหรือจะทำบุญกับเด็กโรงพยาบาลเด็กวัดพระบาทน้ำพุก็ได้นะคะเลขสลิป4ตัวท้ายเงินโอนทำบุญก็อาจเป็นสื่อให้กับคุณสำหรับเลขเด่นหน้าไพ่ของคนวันพฤหัส18965 18965เป็นเลขเด่นหน้าไพ่ของคนวันพฤหัสในวันนี้ขอให้โชคดีนะคะ ต่อไปค่ะท่านที่เกิดในวันศุกร์นะคะดาว6คือดาวศุกร์นะคะกำลัง21วันนี้คนวันศุกร์ได้ไพ่เสี่ยงทายหมายเลข6ค่ะไพ่ Lovers นะคะกับไพ่หมายเลข20ค่ะคือไพ่ Judgment ดังนั้นวันนี้สื่อของคนวันศุกร์นะคะมาจาก อายุคนรักนะคะคุณพ่อคุณแม่สามีภรรยาลูกหลานใครก็ได้ที่คุณรักมากที่สุดนะคะแล้วก็ช่วงนี้ถ้าคนวันศุกร์ถ้าไปโรงพยาบาลเลขที่บัตรคิวรอหมอหรือรอรับยาหรือถ้าไปธนาคารเลขที่บัตรคิวธนาคารนะคะก็อาจเป็นสื่อให้กับคุณเสริมดวงคนวันศุกร์นะคะทำบุญลงศพทำบุญผ้าห่อศพหรือทำบุญกับโรงพยาบาลนะคะโรงพยาบาลเด็กโรงพยาบาลสงฆ์หรือโรงพยาบาลที่คุณไปพบคุณหมอบ่อยๆก็ได้เลขสลิป4ตัวท้ายเงินโอนทำบุญก็อาจเป็นสื่อค่ะสำหรับเลขเด่นหน้าไพ่ของคนวันศุกร์นะ62089 62089เป็นเลขเด่นหน้าไพ่คนวันศุกร์ในวันนี้ขอให้โชคดีนะคะ ต่อไปค่ะท่านที่เกิดในวันเสาร์นะคะวันเสาร์ นะดาว 7 คือดาวเสาร์กำลัง 10 วันนี้คนวันเสาร์ได้ไพ่เสี่ยงทายหมายเลข 14นะไพ่ Temperance กับไพ่หมายเลข5นะก็คือไพ่พระหรือไพ่ The Hierophant ดังนั้นวันนี้สื่อของคนวันเสาร์มาจาก 4 ตัวท้ายเบอร์โทรศัพท์ที่คุณใช้ติดต่องานเป็นประจำและเลขสลิปเงินทำบุญต่างๆนะทำบุญกับวัดทำบุญกับโรงพยาบาลนะหรือทำบุญ ร่วมบุญค่าน้ำค่าไฟวัดนะเลขสลิป4ตัวท้ายเงินโอนทำบุญก็อาจเป็นสื่อด้วยค่ะสำหรับเลขเด่นหน้าไพ่ของคนวันเสาร์14596 14596 เป็นเลขเด่นหน้าไพ่ของคนวันเสาร์ในวันนี้ขอให้โชคดีกับทุกๆคนนะคะสำหรับเลขเด่นเย็นนี้นะคะใช้ตอน 5:30 6:30 และ 1 ทุ่มครึ่งนะคะมีเลขดังนี้356782 356782 เป็นเลขเด่นเย็นนี้นะคะขอทุกท่านโชคดีและอาจารย์หน่องขอขอบคุณทุกท่านนะน้ำจิตน้ำใจนะคะที่มอบค่าครูให้กับอาจารย์หลังจากที่คุณปังๆในแต่ละวันขอบคุณมากๆค่ะพบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้วันนี้นะคะเราอาจจะมีนัดกันนะคะเปิดดวงประจำสัปดาห์ของคนทั้ง8วันนะช่วงประมาณบ่าย 2กว่าๆนะคะเดี๋ยวรออาจารย์ประกาศนะคะเอาละวันนี้ปังๆเฮงๆทุกคนนะคะสวัสดีค่ะ